กับนมัสการพระคุณเจ้าพระนิสิตและก็ สวัสดี นิสิตที่เป็นคฤหัสถ์ทุกท่าน วันนี้ก็จะเป็นครั้งที่ 4ที่นำเสนอในเรื่องของระเบียบวิธีวิจัยขั้นสูง ซึ่งถือว่ามีความสำคัญเพราะว่า ระเบียบวิธีวิจัยนั้นก็จะเป็นระเบียบที่เกี่ยวข้องกับ การวิจัยในระดับหรือว่าการวิจัยที่เกี่ยวข้องกับ การวิจัยเชิงคุณภาพ และก็การวิจัยเชิงปริมาณรวมทั้งการวิจัยเอกสารหรือการวิจัยทุกประเภทจะต้องยึดตามระเบียบ ส่วนขบวนการวิจัยนั้นที่เราได้พูดไปแล้วก็คือเป็นกรอบที่มีครอบคลุมทุกบทที่อยู่ในเรื่องที่ทำวิจัย ส่วนสำหรับระเบียบวิธีวิจัยนั้นขึ้นอยู่กับการวิจัยแต่ละประเภทนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็น เรื่องที่สำคัญที่เราจะต้องยึดตามระเบียบวิธีวิจัยนั่นเองแต่ในครั้งแรกในระเบียบวิธีวิจัยนี้จะขอนำเสนอด้วยการวิจัยเชิงคุณภาพครับขอให้ท่านดูจากเอกสารต่อไปนี้ครับ ครับดูจากการวิจัย เชิงคุณภาพนั้นก่อนอื่นเราก็ขอดูขอบเขต ที่เราจะทำวิจัยเกี่ยวกับ สาขาทางพุทธศาสนาก่อน ก็ต่อมาก็จะเป็นการเขียนแผนภาพหรือแบบ การวิจัยเชิงคุณภาพ การสร้างแบบสัมภาษณ์ที่มีขั้นตอนอะไรบ้างแล้วก็มีทั้งการสัมภาษณ์แบบมีโครงสร้างและไม่มีโครงสร้าง ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมแต่ละประเภทนั่นเองและจากนั้นเราก็มาทดลอง คุณภาพของแบบสัมภาษณ์หรือว่าเครื่องมือการสัมภาษณ์ที่เรียกว่าการทดลองหรือว่าการตรวจสอบแบบทฤษฎีสามเส้านั่นเองแล้วก็ลงไปเก็บรวบรวมข้อมูลหรือการสัมภาษณ์จากนั้นก็มาวิเคราะห์และสังเคราะห์ข้อมูลนั่นเองเพราะนั้นขอให้ดูจากตัวอย่างต่อไปนี้ครับ ครับก่อนอื่นที่เราจะไปดูเรื่อง วิจัยเชิงคุณภาพนั้นมาดูขอบเขตของการวิจัยในสาขาพระพุทธศาสนาก่อน ในสาขาพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะปริญญาเอกนั้น ได้มีขอบเขตจากประสบการณ์นั้นดูจากว่าเอาละที่หลักๆก็คือเป็นเรื่องการวิจัยเอกสาร การวิจัยเอกสารก็จะมีทั้งการวิจัยเอกสารที่เป็นคัมภีร์ที่เรียกว่าพระไตรปิฎกหรือว่า ไตรปิฎกะนั่นเองก็คือ ไม่ว่าจะเป็นปรัชญาทางด้าน ปริ มิตา คฤหัสถ์สูตรหรือว่าวิสุทธิมรรคหรือวิมุตติมรรค เพื่อวิเคราะห์องค์ความรู้หรือว่าการสร้างนวัตกรรมทางพุทธศาสนานั่นเอง อันที่สองก็คือเป็นเรื่องการวิจัยเอกสารเช่นเดียวกัน แต่การวิจัยเอกสารในที่นี้ก็คือเป็นการศึกษาคัมภีร์เพื่อบูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่ หรือว่าศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของ วิชาการชั้นสูงนั่นเองทางพุทธศาสนากับวิทยาศาสตร์หรือวิจัยเชิงประยุกต์ ก็เอาคัมภีร์มาประยุกต์ใช้กับสังคมนั่นเอง ส่วนนั้นที่สองหลักๆก็คือการวิจัยเชิงคุณภาพ Qualitative Research นั้นเป็นการวิจัยเชิงลึก ที่เรียกว่า in-depth ซึ่งต้อง รู้รายละเอียดอย่างลุ่มลึกเชิงคุณภาพข้อมูลการสัมภาษณ์ก็เชิงลึกที่เรียกว่า in-depth interview นั่นเอง ส่วนนั้นที่สามการวิจัยเชิงปริมาณเนี่ย ก็เป็นการวิจัยที่เกี่ยวข้อง ทางด้านการประยุกต์เข้ากับสังคม อย่างเช่นปัจจุบันเนี่ยก็คือจะนำพระไตรปิฎกหรือคัมภีร์ต่างๆมาประยุกต์ใช้กับ ประชาชนหรือชุมชนท้องถิ่น เพื่อให้สามารถที่จะ ปฏิบัติในแนวทางของหรือว่าในตามหลัก พระพุทธศาสนานั่นเอง อันที่สี่ก็คือเป็นการวิจัยแบบทดลอง การวิจัยทางพระพุทธศาสนาก็จะมีทั้งการวิจัยแบบทดลองด้วย ที่เรียกว่า experimental research เป็นการ วิจัยในเชิงสร้างสรรค์อย่างเช่นการใช้ชุดเครื่องสแกนสมองในขณะที่นั่งสมาธิหรือก็มีการทดลองทางด้านจิต สงบหรือว่าการ นั่ง เขาเรียกว่านั่งสมาธิวิปัสสนา กรรมฐานนะสามารถที่จะทำให้ จิตสงบแล้วก็พัฒนาโดยเฉพาะการเขียนผลงานทางวิชาการ หรือการพัฒนาผลงานทางวิชาการ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังทำวิจัยอยู่ ก็จะใช้ในหลักตรงนี้ด้วย อันนี้ก็คือเป็นกรอบของการวิจัยที่อยู่ในสาขา พระพุทธศาสนาโดยเฉพาะปริญญาเอกเราก็จะมุ่ง 3-4 ประเด็นเนี่ยโดยเฉพาะประเด็นที่ 1 กับที่2เนี่ยเป็นหลัก ส่วนการ วิจัยเชิงปริมาณอาจจะมีอยู่บ้าง หรือการวิจัยแบบผสมที่เรียกว่า Mixed Method ทั้งเชิงคุณภาพและเชิงปริมาณก็ยังมี ครับ อันนี้ก็คือเป็นกรอบในการวิจัยในสาขาพระพุทธศาสนาของปริญญาเอกครับ ทีนี้มาดูว่าการออกแบบวิจัยเชิงคุณภาพนั้นก็จะมีขั้นตอนว่าขั้นตอนที่ 1 เมื่อเรากำหนดปัญหาได้แล้ว หรือกำหนดหัวข้อที่จะทำวิจัยแล้ว เราก็ต้องเริ่มที่จะสำรวจเอกสารหรือการค้นคว้า สิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการวิจัยนั่นเอง อันนี้ก็คือการวิจัยเชิงคุณภาพ เราก็จะต้องศึกษาค้นคว้าทางด้านคัมภีร์ทางทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง จากขั้นที่ 2 เราก็มาปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญ หรือผู้ทรงคุณวุฒิหรือผู้ที่คาดว่า จะเชิญมาเป็นที่ปรึกษาหลักที่เป็นประธานหรือที่ปรึกษาร่วมเป็นกรรมการที่เรียกว่าเป็น co-advisor อันที่ 3 ก็คือเป็นการเราก็ร่างเครื่องมือหรือแบบสัมภาษณ์ เพราะว่าการวิจัยเชิงคุณภาพนั้นเราจะต้อง มีการสัมภาษณ์ด้วยจากผู้ที่มีประสบการณ์ ในขณะที่สัมภาษณ์เราก็ต้องสังเกตไปด้วยก็ประมาณนั้น จากนั้นเราก็ผลที่ได้เราก็ถึงนำ มาสนทนาหรือสนทนากลุ่มหรือโฟกัสกลุ่มที่จะต้องเชิญผู้เชี่ยวชาญผู้ทรงวุฒิมาวิพากษ์นั่นเอง ขั้นตอนที่ 4 ก็คือการวิจัยเชิงคุณภาพ เป็นการติดต่อการประสานงานเพื่อนัดหมายผู้เชี่ยวชาญผู้ทรงวุฒิ หรือว่าโดยนัดวันเวลาที่จะทำหนังสือออกขอความอนุเคราะห์ไปสัมภาษณ์นั่นเอง จากนั้นก็เราเมื่อนำข้อมูลได้มาแล้ว เราก็มาวิเคราะห์แล้วก็สังเคราะห์สรุปผล หรือว่าอภิปรายผลในกระบวนการวิจัย เพราะนั้นก็คล้ายๆกับการวิจัยเชิงปริมาณ แต่เป็นส่วนใหญ่ก็อาศัยว่า สัมภาษณ์ผู้ที่ มีประสบการณ์หรือผู้เชี่ยวชาญผู้ทรงคุณวุฒินั่นเอง อันนี้ก็คือเป็นกรณีที่ขั้นตอนการวิจัย จากนั้นลองมาดูว่าขั้นตอนนี้ก็ได้เขียนไว้ใน ตำราในบทที่4ในบทที่ 4 ก็จะมีตามที่กล่าวก็คือนี่แหละขั้นตอนที่ 1ทำอะไรบ้างขั้นตอนที่ 2 ตามที่กล่าวก็คือตรงนี้ดูจากอันนี้โค้ดมาจากในตำราบทที่ 4 ครับ ทีนี้มาดูว่า ในเมื่อเราสร้าง เครื่องมือวิจัยออกมาแล้วหรือแบบ สัมภาษณ์แล้วเราก็ต้องมาดูว่าวิธีขั้นตอนในการสร้างเครื่องมือนั้นเราก็ต้องศึกษาเอกสารก่อนศึกษาผลงานวิจัยที่เกี่ยวข้องศึกษาถ้าเป็นสาขาทางพุทธศาสนาก็ศึกษาคัมภีร์หลักพุทธธรรมต่างๆที่เกี่ยวข้อง กับเรื่องที่เราจะทำวิจัยแล้วก็ศึกษามาแล้วก็ได้รูปแบบสัมภาษณ์มาแล้วก็ตามที่กำหนดไว้ว่าสัมภาษณ์อย่างน้อยๆในสาขา ทางพุทธศาสนาถ้าทำวิจัยเชิงคุณภาพอย่างเดียว ก็ต้องอยู่ประมาณ20กว่าท่านผู้ทรงวุฒินะก็ประมาณ20ถึง25ก็ประมาณนี้นะทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเรื่องนั้นๆนะถ้าสมมติว่า18หรือ20มันครบถ้วนสมบูรณ์แล้วก็อาจจะพอได้หรือเพื่อให้มันขอบเขตกว้างขวางพอก็เราก็สัมภาษณ์ไปเท่าที่ประสบการณ์หรือทำกันมาก็คือประมาณ20ถึง25ผู้ทรงวุฒิ อันที่สองกำหนดวัตถุประสงค์ให้ชัดเจนเมื่อศึกษาเอกสารและผลงานวิจัยที่เกี่ยวข้องแล้วควรที่จะกำหนดวัตถุประสงค์แบบสัมภาษณ์ให้ชัดเจนเพราะว่า วัตถุประสงค์ก็คือการกำหนดสิ่งที่เราอยากจะรู้หรือจุดประสงค์ที่อยากจะทราบนั่นเองเราก็สัมภาษณ์ไปตามขอบเขตของเนื้อหาหรือว่าขอบเขตของ วัตถุประสงค์ของการวิจัย ข้อที่3ก็คือส่วนประกอบของการสัมภาษณ์มีอยู่3ส่วนด้วยกันส่วนที่1ส่วนแรกก็เป็นส่วนที่จะบันทึก ประวัติหรือว่าความรู้ประวัติเกี่ยวกับผู้ให้สัมภาษณ์ไม่ว่าจะเป็นชื่อโครงการหรือวันเดือนปีที่ทำการสัมภาษณ์ ส่วนที่2ก็คือเป็นส่วนของข้อมูล ของผู้ที่ให้สัมภาษณ์แก่พวกประเภทอายุการศึกษาอาชีพเนี่ยว่าภูมิลำเนาแล้วก็ดูว่าดูพื้นฐานของ ผู้ที่ให้สัมภาษณ์นั่นเองส่วนที่3ก็คือส่วนที่ จะต้องถามตาม วัตถุประสงค์ของการวิจัยหรือขอบเขตตรงนี้แหละสำคัญเพราะว่าเป็นเนื้อหาสาระที่เราต้องการอยากจะทราบนั่นเองเราก็สามารถที่จะสัมภาษณ์มาได้ตามนี้ ส่วนประเด็นต่อมาในหัวข้อที่ 4.3.2 อันนี้เป็นหัวข้อในตำราบทที่ 4 ครับ ทีนี้เวลาสร้างแบบสัมภาษณ์แบบมีโครงสร้างแบบไม่มีโครงสร้างก็สำคัญถ้าเราจะให้ชัดเจนก็คือการสัมภาษณ์แบบมีโครงสร้างก็จะทำให้ สามารถที่จะได้คำถาม ได้ข้อคำถามนะหรือว่าตอบคำถามได้ตรงประเด็นนั่นเองเวลานำมา วิเคราะห์หรือมาสังเคราะห์มันก็จะง่าย แต่ถ้าสมมติว่าเราเอาแบบที่สองแบบสัมภาษณ์ไม่มีโครงสร้างเราก็พยายามสร้างความคุ้นเคยก็เล่าไปเรื่อยแต่เราก็มีเป้าหมายหลักๆว่าเราจะถามในกรอบนี้แต่ข้อสำคัญก็คือเวลา จะมาสรุปอาจจะยากหน่อยเพราะว่าไม่มีโครงสร้างแต่ถ้ามีโครงสร้างเวลามาสรุปเป็น ผลการวิเคราะห์หรือสังเคราะห์มันก็จะสะดวกขึ้นนั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ลักษณะของผู้ให้ข้อมูล ก็คือทีนี้มาดูว่า ก็วิธีการสัมภาษณ์นะก็คือแบบ สัมภาษณ์จะต้อง ให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการวิจัย ต้องการข้อมูลในเรื่องอะไรนั้นเราจะต้องลำดับ ความสำคัญก่อนหรือหลังว่าควรที่จะสัมภาษณ์ใครบ้าง ที่สองก็คือดำเนินการตามแบบสัมภาษณ์โดยผู้วิจัยนั้นจะต้องดำเนินการ ขอรับรองเรื่องจริยธรรมแม้ว่าจะเป็นการวิจัย เชิงคุณภาพ แต่เวลาสัมภาษณ์เราก็ต้องมีหลักการก็คือต้องขอไปรับรองเรื่องจริยธรรมที่เรียกว่า IRB เพราะนั้นตรงนี้ต้องทำตามระเบียบ อันที่สามก็คือนำแบบสัมภาษณ์ที่ร่างขึ้นแล้วไปให้ผู้ทรงวุฒิตรวจสอบ ความเที่ยงตรงตามเนื้อหา เพราะนั้นเขาเรียกว่า valid structure แล้วก็ดูว่า เมื่อร่างแบบสัมภาษณ์เสร็จแล้วเนี่ยนำไปให้ผู้เชี่ยวชาญอย่างนี้ก็คือจะต้องตรวจตามหลักก็คือสร้าง แบบสัมภาษณ์ให้ตรงตามโครงสร้าง เขาเรียกว่า construct validity อันที่สองสร้างแบบสัมภาษณ์ให้ตรงตามเนื้อหา content validity ต่อมาเราก็นำ แบบ สัมภาษณ์เนี่ยไปทดลองดูว่าทดลองให้ผู้ทรงวุฒิตรวจดูว่ามันตรงตามเนื้อหาตามโครงสร้างเวลาไปทดลองหรือเอาไปให้ ผู้ทรงวุฒิตรวจนะก็ต้องเอาเข้าโครง ไปด้วยนั่นแหละก็คือขอบเขตแล้วก็วัตถุประสงค์ของการวิจัย อันที่ห้าปรับปรุงแก้ไข แบบสัมภาษณ์เสร็จแล้วเราก็นำแบบสัมภาษณ์ไป ทดลองไปลองใช้ดูนั่นเองอันนี้ก็คือเป็นกระบวนการที่เราจะต้องทดสอบเครื่องมือวิจัยแม้ว่าจะเป็นแบบสัมภาษณ์นั้นเราก็ต้องทดสอบเพื่อให้สอดคล้องตามระเบียบ วิธีวิจัยในเชิงคุณภาพนั่นเองอันนี้ก็คือเป็น กรณีที่เราจะต้องดำเนินการให้ถูกต้องตามระเบียบนั่นเองทั้งนี้เพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นเชื่อถือได้ ทีนี้มาดูว่า แบบสัมภาษณ์แบบมีโครงสร้างเราก็ต้องดูที่วัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์เพื่อที่จะศึกษารูปแบบกลุ่มอาชีพอะไรต่างๆแล้วก็วัตถุประสงค์รองอาจจะมีว่าความรู้พื้นฐานที่เราจะต้องสร้างความแข็งแกร่งแบบนี้ก็แล้วแต่เรื่องที่เรากำหนดมาเลือกแล้วเราก็ต้องปรับตรงนั้นหรือบางครั้งเนี่ยแบบสัมภาษณ์อาจจะเป็นกึ่งแบบโครงสร้างก็ได้ มีทั้งโครงสร้างแบบที่เราอาจจะถามนอกเหนือจากที่เราเขียนไว้ในโครงสร้างของแบบสัมภาษณ์เพื่อให้ได้เนื้อหาที่บางประเด็นนั้นในขณะที่สัมภาษณ์บางเรื่องมันอาจจะเกี่ยวข้องกับ ในส่วนที่เรา ในเนื้อหาเนี่ยมันอาจจะขยายความออกไปได้เราก็ต้องถามไปให้ เขาเรียกว่าให้ความรู้ให้แก่นของความรู้ให้สุดของเรื่องนั้นนั่นเองอันนี้ก็คือเป็นประเด็นที่เราจะต้องสัมภาษณ์ เขาเรียกว่ากึ่งแบบโครงสร้าง ทีนี้มาดูข้อดีข้อเสียของแบบสัมภาษณ์ข้อดีก็คือทำให้ เหมาะสำหรับผู้ตอบอ่านหรือผู้อ่านหนังสือไม่ออกแล้วก็หรือว่า อาจจะไม่ชัดเจนนักเนี่ยเราก็สามารถที่จะถามเพิ่มเติมได้ที่สองก็คือ ดูสังเกตว่ามีปฏิกิริยาที่ในขณะที่ตอบเนี่ยตอบด้วย แล้วก็ผู้สัมภาษณ์ก็ต้องสังเกตไปด้วยว่าเขาตอบด้วยความจริงใจไหมหรือจะต้อง อ่านหนังสืออ่านเอกสารมาตอบ อันที่สามก็คือสัมภาษณ์สามารถที่จะอธิบายถามให้ชัดเจนได้หากมีข้อสงสัยบางทีเขาอาจจะตอบไม่ครบ แล้วก็ถามเพิ่มเติมได้ในขณะที่สัมภาษณ์ อันที่สี่ผู้ถูกสัมภาษณ์นั้นน่ะที่ให้ความร่วมมือก็ต้องดูว่าเขาตอบด้วยความจริงใจหรือไม่ว่าเวลาเรานำผลการสัมภาษณ์มาสังเคราะห์ก็ต้องดูปฏิกิริยาที่เขาตอบกันด้วยความต่อเนื่อง หรือว่าตอบด้วยความสงสัยอะไรต่าง ทีนี้มันก็มีข้อเสียอยู่บ้างหรือข้อจำกัดในการสัมภาษณ์ก็คือต้องใช้เวลาในการเก็บรวบรวมข้อมูลต้องนัดเวลาเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางเพราะว่าบางครั้งเนี่ยนัดแล้วเราอาจจะติดธุระโดยเฉพาะผู้ทรงวุฒิที่มีประสบการณ์สูงเนี่ย เวลานัดไว้แล้วอาจจะติดภารกิจโดยด่วนอย่างนี้ เราก็อาจจะต้องเสียเวลาเพราะนั้นวิธีการสังเคราะห์ข้อมูลเราก็ต้องพยายามที่จะ ใช้ ในการสังเคราะห์เขาเรียกว่าขมวดรวม มานั้นเองก็คล้ายๆกับ integrate ข้อ 4 ก็คือข้อมูลที่ได้มาเนี่ยคุณภาพเพราะว่าเราไม่ได้บันทึกนั้นทั้งหมดเราจะต้องมา สังเคราะห์เข้าอีกนึง เพราะว่าเนื่องจากว่าสัมภาษณ์นั้นสัมภาษณ์ผู้ทรงวุฒิหลายท่านก็ต้องมาดูว่า เวลาสรุปเป็นองค์ความรู้เนี่ยมันก็ต้องมา ดูจากคนอื่นด้วยนั่นเอง ทีนี้มาดูใน วิธีการ เอารวบรวมข้อมูล การรวบรวมข้อมูลจากการสัมภาษณ์นั้นนะที่เป็นทางการก็เรียกว่า formal interview นะเป็นการสัมภาษณ์แบบมีโครงสร้างคำถามจะต้องกำหนดไว้ชัดเจน และถ้าสัมภาษณ์แบบไม่เป็นทางการเราก็อาจจะสร้างความคุ้นเคยกับผู้ให้สัมภาษณ์ก่อน เพื่อให้เขามั่นใจว่า ข้อมูลที่เขาให้นั้นจะไม่ รั่วไหลไปยังสิ่งที่จะเป็นผลกระทบต่อทางลบเขา เราก็ต้องดูต้องระวังตัวนี้ด้วย ที่สามการสัมภาษณ์ที่แบบเจาะลึกเนี่ยบางอย่างเนี่ยเราก็ต้อง ให้คำมั่นสัญญาว่าเวลาสัมภาษณ์ไปแล้วข้อมูลนี้เราจะไม่ไปเปิดเผย เพราะว่าบางทีข้อมูลเชิงลบเนี่ยมันต้องระวังว่าผลกระทบ หรือว่ามีตัวอย่างมาแล้วถ้า ให้สัมภาษณ์ไปแล้วโดยเฉพาะการ ให้สัมภาษณ์เรื่องที่มัน เกี่ยวข้องกับผู้บังคับบัญชาเนี่ยหรือว่าถูกไล่ออกจากงานเราอาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายทำไป ให้จ่ายให้เขาเพราะว่าเขาให้สัมภาษณ์แล้วเขาก็ถูกไล่ออกจากงาน ทีนี้มาถ้าได้ตรงนี้แล้วเราก็มาสรุปรวมแล้วจากนั้นก็มาสนทนากลุ่ม เรียกว่า focus group เวลาสนทนากลุ่มเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะใช้ไม่มากก็ประมาณ6 ถึง 10 คนหรือ 12 คน ถ้ามากกว่านั้นอาจจะมีปัญหาในเรื่อง ทั้งค่าใช้จ่ายด้วยทั้งการสรุปรวมด้วย เวลาจะเชิญใครมาให้ สนทนากลุ่มนั้นเราก็ต้องดูว่าจากประสบการณ์พื้นฐานของเขาด้วย ว่าเขา เกี่ยวข้องกับ สิ่งที่เราทำวิจัยมากน้อยแค่ไหนอย่างน้อยก็ต้อง 50% ขึ้นไป ทีนี้พอได้แล้วเราก็มาตรวจสอบข้อมูล เขาเรียกว่าตรวจสอบด้วยทฤษฎีแบบสามเส้า ก็คือตรวจสอบสามเส้าเส้าที่หนึ่งก็คือทางด้านที่หนึ่งตรวจสอบข้อมูลที่ได้จากแหล่งข้อมูลนะว่าถ้าสถานที่ต่างกันตัวอย่างเวลาต่างกันนะข้อมูลที่ได้มามันต่างกันมากก็ต้องตรวจเช็ค ที่สองก็คือทางด้านการผู้วิจัย เนื่องจากว่าการวิจัยเชิงคุณภาพคนที่ไปสัมภาษณ์ ก็โดยหลักแล้วก็จะต้องเป็นผู้ทำวิจัยนั่นเองเวลามาสรุปมันจะได้ ตรงประเด็น ที่สามก็คือทางด้านวิธีการ หรือว่าขั้นตอนการเก็บรวบรวมข้อมูลหรือการสัมภาษณ์ มันเป็นไปตามระเบียบวิธีวิจัยในเชิงคุณภาพหรือไม่อันนี้ก็คือเป็นประเด็นสำคัญด้วยเวลาในเก็บข้อมูลนะสิ่งสำคัญก็อยู่ตรงขบวนการเก็บข้อมูลหรือการสัมภาษณ์ ทีนี้เวลาวิเคราะห์สุดท้ายก็คือเวลาวิเคราะห์นอกจากที่เรานำข้อมูลที่ได้จากการสัมภาษณ์ มาแยกแยะแล้วว่าคุณภาพ ของข้อมูลนะมีมากน้อยแค่ไหนนั้นเราก็ต้องมาสังเคราะห์อีกทีหนึ่ง วิเคราะห์เราแยกแยะออกมาก็มาสังเคราะห์ว่า พอสังเคราะห์เราก็มาเขียนเป็นเขาเรียกว่า หลอมรวมหรือมาขมวด ก็คือความหมวดออกมาเนื่องจากว่าการวิจัย แบบเชิงคุณภาพ เป็นการวิจัยแบบ inductive ก็หมายความว่าเราจะต้องไป สัมภาษณ์ไปอะไรต่างๆแล้วก็เขียนออกมาจาก นั้นก็มาสรุปรวมเป็นผลงานวิจัยเราเรียกว่าวิธีแบบอุปนัย ที่สองก็คือวิธีการวิเคราะห์ข้อมูลเนื้อหาเนี่ยก็ต้องดูว่า บางแห่งเขาก็ให้สามารถที่จะถอดเทปออกมาเป็นคำพูดเป็นรายบุคคลด้วย แต่เนื่องจากว่าถ้าทำแบบนั้นมันอาจจะมีข้อจำกัดว่าบางเรื่อง ค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟกับผู้ให้ข้อมูล เราต้องควรที่จะสรุปรวม แต่ก็มีบางสถาบันยังบอกว่าถ้าสัมภาษณ์มา 20 ถึง 25 คนน่ะก็ให้ถอดเทปออกมาแต่ละคนพูดเพราะว่าบางประเด็นมันก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของให้ข้อมูลแล้วมันออกมาในเชิงลบเนี่ยต้องระวังตรงนี้ด้วยเพราะว่า ถ้าในทางที่ดีก็คือควรสรุปรวมออกมา เป็น ข้อมูลที่รวมๆสรุปทั้งวิธีการเนื้อหาทั้งทางด้านของนั้นสรุปรวมออกมาเพื่อขมวด ออกมาเป็นองค์ความรู้ ที่เรียกว่า body of knowledge ตรงนี้อันนี้ก็คือเป็นส่วนที่สำคัญเพราะนั้นถ้าผู้วิจัยไปสัมภาษณ์เองไปสังเกตเองเนี่ยตรงนี้ก็จะทำให้ข้อมูลตรงนี้ได้ออกมาชัดเจนด้วยเพราะอะไรเพราะว่า ได้ไปสัมผัสได้ไป สังเกต แล้วก็ในขณะสอบถามเราก็ต้องดูการตอบ ข้อคำถามด้วยหรือว่าการสัมภาษณ์การตอบด้วย จากประสบการณ์หรือตอบด้วยจะต้องอิงหลักการหรือต้องอ่านระเบียบอยู่เนี่ยวิธีการสัมภาษณ์นี่ก็ต้องให้สังเกตไปด้วยเวลาสรุปออกมาเนี่ยผู้ทำวิจัยที่เป็นเครื่องมือวิจัยเองเนี่ยก็จะทำให้สรุปได้ชัดเจนและก็ตรงประเด็นด้วยนั่นเองอันนี้ก็คือเป็นวิธีการทำวิจัยเชิงคุณภาพซึ่งเราจะต้องยึดตามระเบียบวิธีวิจัยเชิงคุณภาพเพราะว่าการวิจัยเชิงคุณภาพนี่ก็ถือว่าเป็นการวิจัยที่เราจะต้องวิเคราะห์เจาะลึกทั้งทางด้านเอกสารที่เกี่ยวข้องแล้วทางด้านของขบวนการหรือวิธีการขั้นตอนในการสัมภาษณ์จากนั้นเราก็มา อาจจะสังเกตรวมไปด้วย สังเกตไปด้วยสัมภาษณ์ไปด้วย แล้วผลที่ได้เราก็ต้องเอามา focus group อีกทีหนึ่งหรือมาสนทนากลุ่มก็เชิญผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวข้องแต่ไม่ใช่คนให้สัมภาษณ์นะอีกคนละชุดหนึ่ง ที่เราจะเอามา วิเคราะห์กันมา discuss กันก็มาสรุปข้อดีข้อเสียข้อจำกัดต่างๆเขาเรียกมาวิพากษ์นั่นเองก็มาสนทนากลุ่มว่าควรที่จะสรุปอย่างไรเพราะนั้น ถึงได้บอกว่าเวลาการทำวิจัยเชิงคุณภาพมันอาจจะต้องต่อด้วย focus group หรือสนทนากลุ่มด้วยเพื่อได้ข้อสรุปนั่นเองแต่ไม่ได้หมายความว่าไป นำความรู้จากผู้ที่มา วิพากษ์มาสนทนากลุ่มแต่เพียงแต่นำผลที่ได้จากการสัมภาษณ์จากการศึกษาเอกสารและข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องลงมาสรุปด้วยว่าในทางปฏิบัติของผู้เชี่ยวชาญที่เขามีประสบการณ์นั้นเขาจะมามีมุมมองอย่างไรนั่นเองอันนี้ก็คือเป็นวิธีการทำวิจัยไม่ว่าจะเป็นการทำวิจัยเพื่อจบในระดับปริญญาเอก หรือการทำวิจัยเพื่อใช้ในระดับรองศาสตราจารย์ขึ้นไปเพราะนั้นตอนนี้ก็ตามเกณฑ์ของกพอ.นั้นเวลากำหนดมา คุณภาพที่อยู่ในระดับดีมาก ก็เทียบเท่ากับ ผลงานวิจัยของนักศึกษาระดับปริญญาเอกเพราะว่า ถ้าใครที่ได้ตำแหน่งรองศาสตราจารย์ขึ้นไปจากการวิจัย ไม่ได้จบปริญญาเอกก็ใช้แทนกันได้เพราะนั้นตำแหน่งรองศาสตราจารย์กับ วุฒิการศึกษาระดับปริญญาเอกถึงใช้แทนกันได้อันนี้ก็ถ้าเป็นคุณภาพการวิจัยก็จะออกมาในลักษณะคล้ายๆกันตรงนี้นะก็เป็นประเด็นที่สำคัญโดยสรุปแล้วการวิจัยเชิงคุณภาพนั้นนอกจากเราดำเนินการตามกระบวนการวิจัยซึ่งมีอยู่ 8-9 ข้อด้วยกันข้อที่ 1 ก็คือเป็นเรื่องของปัญหาความเป็นมาของปัญหาก็ให้ชัดเจนที่ 2 ก็เป็นเรื่องของวัตถุประสงค์ของการวิจัยตามที่กล่าวมาแล้ว เรื่องที่ 3 ก็ขอบเขตของการวิจัยขอบเขตเนื้อหาขอบเขตประชากรขอบเขตพื้นที่สถานที่และขอบเขตเวลา ที่ 4 ก็คือเป็นการทบทวนวรรณกรรมหรือทบทวนเอกสารนั่นเองตัวส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในบทที่ 2 ทบทวนนี้ก็มีอยู่ 4 ประเด็นทบทวนว่าทางด้านเอกสารที่เกี่ยวข้องมีอะไรบ้างที่เราทำวิจัยที่ 2 แนวคิดที่เกี่ยวข้องอันที่ 3 ถ้าเป็นทางพุทธศาสนาก็คืออาจจะเป็นหลักพุทธธรรมหรือพระไตรปิฎกหรือคัมภีร์แล้วก็รวมทั้งทฤษฎีที่เกี่ยวข้องด้วยอันที่ 4 ก็เป็นเรื่องของผลงานวิจัยที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะเนี่ยทางพุทธศาสนาก็เก่าแก่ 2,500 2,600 ปีมาเนี่ยเราก็ต้องดูว่าต่างประเทศทั้งวิจัยในประเทศและต่างประเทศนั่นเองอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ 4 เรื่องที่ 5 ก็คือการเก็บรวบรวมข้อมูลอันนี้พูดถึงขบวนการวิจัยวิธีการไปเก็บรวบรวมข้อมูลโดยเฉพาะการสัมภาษณ์เราก็ต้องมีขบวนการการสัมภาษณ์แล้วก็สังเกตไปด้วยจากอันที่ 5 แล้วก็อันที่ 6 ก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลการวิเคราะห์ข้อมูลก็ถ้าเป็นเชิงคุณภาพก็จะเป็นการสังเคราะห์ด้วยนั่นเองสังเคราะห์ว่าที่จะสังเคราะห์เป็นองค์ความรู้ ที่เรียกว่า body of knowledge ก็ได้ความรู้อะไรขึ้นมาเรียกว่าสร้างองค์ความรู้ จากนั้นก็เป็นข้อที่ 7 สรุปผล เวลาสรุปผลเราก็สรุปให้ตรงกับตาม วัตถุประสงค์ของการวิจัย ต้องสรุปให้ครบตามมี 3-4 ข้อก็ต้องสรุป จากนั้นก็เป็นกระบวนการวิจัยเขาไม่ได้พูดถึงการอภิปรายผล แต่ก็ถือว่าเป็นส่วนเสริม แล้วก็จากนั้นเป็นข้อเสนอแนะ ข้อเสนอแนะนั้นก็จะเสนอแนะอยู่หลักๆก็อยู่ 3 ประเด็นด้วยกัน ถ้าเป็นทำที่เกี่ยวข้องกับองค์กรชุมชนท้องถิ่นแล้วก็เสนอแนะในเชิงนโยบาย แล้วก็ข้อ 2 ก็เสนอแนะเพื่อนำไปประยุกต์ใช้หรือไปปรับใช้ ที่ 3 ก็เสนอแนะเพื่อ การทำวิจัยครั้งต่อไปถ้าอาจมีขึ้น อันนี้ก็ข้อเสนอแนะที่ 9 ก็คือเป็นการอ้างอิง มีทั้งการอ้างอิงในเอกสารที่เขาเรียกว่าฟุตโนตหรือว่าการอ้างอิงในบรรณานุกรมนั่นเอง อันนี้ก็คือเป็นกระบวนการวิจัย แต่ที่พูดที่ผ่านมาเนี่ยก็ในเรื่องของ การวิจัยเชิงคุณภาพเป็นเรื่องระเบียบวิธีวิจัย ที่ว่าระเบียบวิธีวิจัยก็มีอยู่ 4-5 ข้อนะก็ในเรื่องของ การออกแบบวิจัย แล้วก็การกำหนดตัวอย่างหรือการที่เรา กำหนดว่าผู้ให้ข้อมูลนั้นเองการเก็บข้อรวบรวมข้อมูลโดยการสัมภาษณ์การ โฟกัสกลุ่มแล้วก็การตรวจสอบข้อมูลด้วย วิธีการสามเส้าแต่การก่อนที่จะทำตรงนี้มันก็ต้องขอใบรับรองเรื่อง จริยธรรม IRB ก่อนนั่นเองแล้วก็มา วิเคราะห์ข้อมูล แล้วก็สรุปผลอันนี้ก็คือเป็นระเบียบวิธีวิจัยครับสำหรับวันนี้ก็พูดในเรื่องของสรุปในเรื่องของการวิจัย เชิงคุณภาพในระเบียบวิธีวิจัยครับก็ถือว่าเป็นการวิจัยขั้นสูงนั่นเองเพราะนั้นครั้งต่อไปเป็นครั้งที่ 5 ก็จะนำเรื่องของระเบียบวิธีวิจัยเนี่ยใน การวิจัยเชิงปริมาณและก็เชิงคุณภาพหรือว่าการวิจัยเชิงเอกสารต่อไปครับโปรดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ก็กราบสวัสดีครับ